อันนี้หมายความว่ายังไงครับคุณยาย อันนี้หมายความว่ายังไง
อันนี้เอาไปเฮ็ดนำผีไปจำกะล่างพู้น
ไปจำอยู่กะล่าง
เออ จำให้เชื้อให้สาย ผีเชื้อผีสายมาให้มาเอาอันนี้
จะแต่งงานค่าดองแพงหรือไม่แพงไม่เกี่ยว แต่อันนี้ต้องมี
เออ
โอ้
คันบ่ได้อันนี้ก็บ่ได้เป็นผัวเป็นเมีย
โอ้ ไม่ได้เป็นผัวเป็นเมียกัน
เจ้าที่เอา 10 ปี 20 ปีก็อย่า
เหล้าสี่ไห ไก่อีกสี่ตัว
ไก่สี่ตัว
นอกเหนือจากนั้นก็มีหัวหมู หางหมู ตีนหมู แล้วก็มีซิ่นผืนแพรวา ขันห้า หมากพลูบุหรี่ พร้อมสรรพสำหรับงานนี้
ขันห้าขันแปดอีกสำหรับ
โอ้ อันนี้ผู้เป็นเจ้าลุงเจ้าตาเจ้าป้าเจ้าโคตรเจ้าวงบอกคุณยาย
เออ กับเจ้าโคตรแท้กับเพื่อนเขานั่นแหละ
โอ้ พี่น้องชาวหนองหอยคำอ้อม ตำบลนาคูนะฮะ ต้องมีสิ่งนี้ ไม่มีไม่ได้
มันมาแต่ดั้งแต่เดิม คนภาคของมาอยู่นี่
โอ้ มาแต่ภาคของ หมายความว่ามาแต่ฝั่งลาว
มันผีอันนี้แหละเป็นผีทางลาว
โอ้ เป็นผีทางลาว
แม่ปู่ย่าตาทวดนะเพิ่นมาแต่ผูกแต่ไม้เนืองแดนแก้ว
ไม้เนืองแดนแก้ว นี่คือวัฒนธรรมประเพณีก่อนที่จะทำพิธีผูกแขนให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะฮะ ความเชื่อของคนโบราณ
ภะคะวะโต อะระหะโต